สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดู นี่ชักโครกกดไม่ลงครับ กดแล้วน้ำมันเอ่อขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับท่านผู้ชมเต็มโถไปเลย น้ำก็ไม่ไหลเราก็ต้องลองใช้วิธีตักแบบนี้นะครับ มาดูกันว่าเราจะแก้ไขแบบไหนยังไง สำหรับชักโครก กดไม่ลง
พอแล้ว
ครับ เอากดมาพอแล้ว เห็นไหมครับ ดูครับท่านผู้ชม น้ำลดขึ้นมาหมดเลย ยกยก ลงช้ามากครับ น้ำหมดแล้ว เราจะต้องตักน้ำใส่ใหม่ครับ มาครับดูกันต่อ น่าจะลงแล้วครับ มีอะไรสักอย่างไปตันข้างในครับ แค่ใช้ปั๊มยางโยกทีสองทีก็หลุดลงแล้ว น้ำหมดแล้วลองรอให้เติมหม้อน้ำก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนช่างเล็กแล้วครับท่านผู้ชมงานแค่นี้ จิ๊บจิ๊บ หมูมาก แก้ไขได้ง่ายนิดเดียวเอง ถ้าคุณ อยากเรียนรู้ก็เชิญติดตามได้ที่ ช่องช่างเล็กซ่อมได้เลยนะครับท่านจะได้ เรียนรู้อะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับสำหรับที่ช่างเล็กจะมอบให้นะครับ จะเป็นประโยชน์มากและประโยชน์น้อยก็แล้วแต่ตามคลิปแต่ละอย่างแต่ละวันนะครับ เพราะว่าช่างเล็กก็รับงานหลากหลายนะครับ เรียบร้อยครับสำเร็จเสร็จงานครับ มาสั้นๆแต่ได้ประโยชน์ <coughs> สำหรับวันนี้ไม่ต้องลงทุนสักบาทครับใช้แค่ตัวนี้ หาซื้อไว้ติดบ้านเลยครับ นี่ครับ ปั๊มยางปั๊มโยกโยกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็จะลงเองครับ แบบนี้เลย แล้วดึง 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 โยกโยกโยกแล้วดึงแบบนี้เลยครับรับรองลงแน่นอน นี่ครับ น้ำนิดเดียวก็ยังลงครับน้ำน้อยๆก็ลง แต่ว่าช่างเล็กน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในชักโครกนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นดินสอหรือปากกาอะไรสักอย่าง ที่ทำให้ชักโครกไม่ลงครับท่านผู้ชม มาดูด้วยกันครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อะไรอยู่ในชักโครก ปากกาหรือดินสอหรือสักอย่างนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกมา ปัญหาเราจะออกมายังไง เอาครีมจับ หรือเอามือจับ มาดูกันครับว่ามันคืออะไรอยู่ข้างใน พยายามจะเห็นทั้งหม้อน้ำและตัวชักโครกนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าจะ เอาอะไรจับข้างในออกเดี๋ยวก็ต้องไปหาครีมมาก่อนครับ มาดูพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชม จ้า นี่ไง มีถังขยะเปล่า นี่ ดินสอครับเอาไปทิ้ง จบเสร็จงานกดอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามเลยครับ สำหรับคลิปนี้สำเร็จเสร็จงานไปลุล่วงไปได้ดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เหตุผลง่ายนิดเดียวครับมีเด็กทิ้งดินสอลงไปข้างในชักโครกแล้วเป็นไปกักเก็บของกระดาษชำระนี่ครับ กลายเป็นก้อนใหญ่กลายเป็นว่าชักโครกตันไม่ลงครับ ต้องดูให้ดีครับสำหรับมีบ้านไหนมีเด็กนะครับการเล่นดินสอหรือเล่นของเล่นอะไรสักอย่าง อาจจะลงไปตันชักโครกเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับ